สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูโคมไฟจีบน่ารักน่ารักสไตล์เกาหลีอันนี้กันค่ะ โคมไฟอันนี้ปอยสั่งมาจากแอป Shopee นะคะ ราคา 219 บาทเท่านั้นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะประกอบให้ดูนะคะ สิ่งที่ได้มาก็จะมีตัวฐานโคมเป็นฐานไม้แบบนี้ค่ะ สายไฟจะเป็นสีขาวนะคะ มีสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีตัวโป๊ะโคมนะคะ อันนี้ปอยก็เลือกมาเป็นสีขาวค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นวงแหวนพลาสติกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโครงเหล็กสำหรับใส่โป๊ะโคมค่ะ แล้วก็สุดท้ายอันนี้จะเป็นหลอดไฟนะคะ หลอดไฟจะเป็นขนาด E27 ค่ะ แล้วก็มีคู่มือการประกอบแผ่นเล็กๆมาให้ด้วยนะคะ ขั้นแรกเริ่มจากเอาโป๊ะโคมใส่ในโครงเหล็กก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตัวโป๊ะโคมจะมีฝั่งที่เจาะรูเอาไว้นะคะ เอาฝั่งที่เจาะรูใส่เข้าไปในโครงเหล็กแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้ให้รอบเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปจนรอบก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาให้เอาโครงเหล็กอันนี้สวมเข้าไปบนฐานนะคะ สวมลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วงแหวนพลาสติก ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็หมุนลงไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หมุนยึดตัวโครงเหล็กเอาไว้ให้แน่นนะคะ จากนั้นก็ใส่หลอดไฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วปอยจะพับโป๊ะโคมลงมานะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆกางออกแล้วก็พับลงมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูน่ารักมากๆเลยค่ะ ทีนี้ลองเสียบไฟดูนะคะ ตัวไฟจะมี2สีนะคะ เป็นสี warm ออกเป็นไฟสีส้มค่ะ แล้วก็ถ้าปิดแล้วเปิดอีกทีนึงก็จะเป็นแสงสีขาวนะคะ สวยน่าใช้มากๆเลยค่ะ แถมยังประกอบง่ายด้วยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการประกอบโคมไฟจีบสไตล์เกาหลีค่ะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ